สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องรวยมหามงคล Channel กันอีกแล้ว วันนี้ผมก็เป็น อี พี หนึ่งเลยนะครับ เป็นการเปิดตลาดวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะครับนี่ครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็แบบอยากมาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านนะครับ ผมก็เลย เปิดทำการเปิดตลาดครับ เรามาเริ่มเหรียญนี้เลยครับนี่ เหรียญนี้เป็นเหรียญ ปีสองห้าห้าห้านะครับ นี่ครับผม เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ รมดำนะครับนี่ครับ นี่ แท้ทันหลวงพ่อรวยแน่นอนครับนี่ครับผม ดูนะครับ ทองแดงเก่าๆนะครับ อ่าเหรียญนี้เปิดเป็น ราคาที่ห้าร้อยบาทรวมจัดส่งนะครับผม ต่อมาก็เหรียญนี้ครับนี่ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อกระไหลทองนะครับไม่ลงยานะครับ เป็นเหรียญปีสองห้าห้าห้าเหมือนกันนะครับ นี่ครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับนี่ นี่ครับแต่เหรียญนี้จะมีนี่ครับนี่เป็นสนิมตรงนี้นะครับเหรียญนี้ปีห้าห้านะครับก็เปิดที่ห้าร้อยบาทรวมจัดส่งเหมือนกันครับนี่ครับผม วันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากเราก็เน้นขายของกันเลยครับบอกตรงว่ามาขายของนี่ครับเหรียญนี่ครับ ไตรมาสหกสามรุ่นนี้เหรียญวัดซึกนะครับนี่ครับเลขโค้ดหนึ่งศูนย์ห้าสองนะครับนี่ครับกล่องเดิมซีลเดิม ผิวลุ้งๆครับเหรียญนี้เปิดที่สามร้อยบาทรวมจัดส่งนะครับ ต่อมาก็เหรียญนี้ครับผม นี่แท้ทันหลวงพ่อรวยครับปีห้าเก้านะครับผมเป็นเหรียญรวยมหามงคลนะครับชื่อเดียวกับช่องเลยครับกล่องเดิมนะครับนี่ ผิวไฟลุ้งๆครับเหรียญนี้ก็เปิดที่สามร้อยห้าสิบบาทรวมจัดส่งเหมือนกันครับผม นี่แล้วก็อ๋อนี่นี่พี่พี่ท่านไหนสายของขลังนะครับเป็นตะกรุดโทนเจ็ดสีหลวงพ่อรวยนะครับนี่ตอกตรงนี้ว่าวัดตะโกนะครับนี่ปีสี่หนึ่งหรือสี่ศูนย์ครับตะกรุดเก่าครับตะกรุดนี้เปิดที่ สี่ร้อยบาทนะครับนี่ครับ นี่ครับพี่พี่ท่านสนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นี่เหรียญนี้เลยครับ อายุวัฒนมงคล เก้าหกนะครับเหรียญปีหกศูนย์นะครับนี่ นี่ครับผมบล็อก A บล็อกนิยมบล็อกสายฝนนะครับนี่ครับสวยๆเลยครับทองแดงเดิมๆนะครับนี่ครับผม นี่ครับผม อ่าเหรียญนี้เปิดที่ห้าร้อยบาทรวมจัดส่งเหมือนกันครับผม นี่มาเหรียญนี้เลยดีกว่าครับนี่ เหรียญนี้ก็ปีห้าเก้านะครับ นี่ครับ นี่กล่องเดิมเหมือนกันครับ นี่เนื้อทองทิพย์นะครับนี่ครับเป็นเหรียญรวยมหาเศรษฐีปีห้าเก้านะครับ เหรียญนี้ก็เปิดราคาที่สี่ร้อยบาทรวมจัดส่งนะครับนี่ครับ แท้ทันหลวงพ่อรวยนะครับเหรียญนี้ แล้วก็มีเหรียญนี่ กฐินหกสามนะครับนี่ครับเป็นเหรียญเนื้อทองทิพย์หน้ายักษ์นะครับ นี่ครับผม พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ครับนี่ครับเนื้อทองทิพย์นะครับนี่ ก็เหรียญนี้ก็เปิดราคาที่สามร้อยบาทรวมจัดส่งเหมือนกันครับผม นี่เหรียญนี้ทีเด็ดเลยครับนี่ครับนี่ มีไม่เยอะแต่ก็มีนะครับนี่ครับผม นี่ครับผมนี่ครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อรวยนะครับ นี่เป็นเหรียญรุ่นสู้ภัยโควิดนะครับ นี่ครับผม นี่ครับเหรียญนี้ก็ราคาที่ให้เช่าบูชาที่หนึ่งร้อยบาทรวมจัดส่งนะครับอันนี้อะไรครับอันนี้ พี่อาร์ตนะครับพี่อาร์ตอ๋อพี่อาร์ต ซี เอฟ ไหมครับพี่อาร์ตครับ เมื่อไหร่จะทำงานอ๋อทำงานทุกวันครับแต่ทำ รายได้เสริมครับพี่ นี่ครับผมแล้วก็มีเหรียญไหนอีกดีครับนี่เปิด เปิดนี่ เหรียญนี้ยังอยู่นะครับนี่ รวยยั่งยืน ปีห้าเก้านะครับเฮ้ย รวย เหรียญรุ่นอายุยืนนะครับนี่ผมพูดผิดแล้วตื่นเต้นครับ ก็ผมไลฟ์สดอีกเครื่องหนึ่งขา ด้วยนะครับที่เพจนะครับนี่ครับเหรียญนี้ก็ปีห้าห้าเหมือนกันครับนี่ครับ นี่เลยเหรียญนี้แท้ทันหลวงพ่อรวยครับ ก็เหรียญนี้ก็เปิดเบาๆที่ห้าร้อยบาทรวมจัดส่งเหมือนกันครับ นี่ครับผม แล้วก็มีเหรียญไหนอีกครับนี่ นี่ครับผมอ่ะเหรียญนี่ นิยม ปลดหนี้นวะครับรวยปลดหนี้นวะนี่ เหรียญนี้รวยปลดหนี้นวะเปิดที่ สามพันห้าร้อย ครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้แท้ รับประกันครับแท้ทุกเหรียญครับเช่าจากเพจผมไม่มีคำว่าไม่แท้นะครับ สองร้อยเหรอครับสองร้อย สองร้อยนี่เลยครับนี่ครับนี่ องค์ละหนึ่งร้อยครับผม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 ส่งให้ถึงที่ทำงานเลยครับพี่นี่ครับ นี่ครับ นี่นี่นี่พาบ้านพี่เลยพี่นี่หลวงปู่บุญมาพี่พี่อาร์ตพี่นี่ นี่เหรียญหลวงปู่บุญมานะครับนี่ เอาผมให้พี่เลยครับพี่อาร์ตนี่สองร้อยครับอ่ะเนื้อกะไหลทอง ลงยาน้ำเงินนี่หลวงปู่บุญมานี่ครับ นี่ที่วัดไหนนะเนี่ยวัดกบินบุรีครับจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยอ่ะ ผมให้พี่เลยสองร้อยอ่ะพี่ อ่านี่ โอ้แบตหมดโอ้โหตายแล้วทำไงดีครับนี่ ต่อต่อกันเลยครับนี่ นี่เอานี่ครับ เหรียญรุ่น รวยมหาลาภสี่สิบครับนี่เหรียญนี้ก็ผิวผ่านการใช้งาน นะครับ ออกแดงๆครับเป็นเนื้อทองแดงครับ เหรียญนี้เป็นบล็อกทองคำนะครับนี่ครับเป็นรวย เงินทองบล็อกใหญ่นะครับเหรียญนี้เปิดที่ห้าร้อยบาทรวมจัดส่งครับผมอ่าแล้วก็มีเหรียญนี้ ด้วยเหมือนกันครับนี่อันนี้เป็นบล็อกเล็กนะครับนี่ รวยมหาลาภแต่อันนี้ผิวดำเดิมๆเลยครับนี่ออกลุ้งๆด้วยครับนี่ก็เหรียญนี้ก็เปิดที่ ห้าร้อยบาทรวมจัดส่งเท่ากันนะครับ อ่าพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาเลย ยังไงก็อ้าวผมมีเหรียญที่เด็ดนี่ครับนี่ นี่ รวยเก้าเก้านะครับเหรียญนี่รวยเก้าเก้านะครับนี่เลี่ยมกรอบทองสูตรนะครับนี่ นี่ฝังเพชรอย่างดีนะครับนี่ครับ นี่กรอบทองสูตรนะครับเหรียญนี้เปิดที่ห้าร้อยบาทรวมจัดส่งครับนี่กรอบทองสูตรนะครับไม่ใช่ทองแท้นะครับพี่ๆทุกท่านครับอ่ายังไงก็ นี่ครับผม อ๋อพี่อาร์ตเขาจะดูหลวงปู่บุญมานี่ผมแบ่งให้พี่เลยพี่นี่หลวงปู่บุญมานี่ครับ นี่ เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ นี่ถ้าพี่สนใจเนี่ยผมเอาไปให้ส่งส่งให้ยันที่ทำงานเลยพี่ นี่ นี่ครับผมหลวงปู่บุญมาครับ นี่ครับ แท้นะครับแท้นะครับพี่ นี่ มีมีอยู่เหรียญเดียวนะครับพี่ นี่ กล่องเดิมครบหมดครับหลวงปู่บุญมานี่ อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีบ้านพี่เลยพี่ต้องเอานะพี่พี่ต้องเอานะเหรียญนี้ แล้วก็มี เหรียญหยิบก่อนอืม อ่ะนี่ อันนี้เหรียญปิดตาหลวงพ่อรวยปีสามเก้า ตอกตะกรุดเงินนี่เลี่ยมพลาสติกกันน้ำอย่างดีครับ ปิดตาจิ๋วนะครับมีปิดตาบล็อกจัมโบ้กับปิดตาจิ๋วนะครับเหรียญนี้ก็ นี่ครับเป็นเนื้อมวลสารอย่างดีนะครับนี่ครับนี่จะถ้าถ้าเห็นใกล้ๆเนี่ย เนี่ยจะเป็นยันหมดเลยครับนี่ครับ อ่าเหรียญนี้ก็ บล็อกนี้เป็นเนื้อผงนะครับผงตะไบตอกตะกรุดเงินครับเหรียญองค์นี้ก็เปิดที่ แปดร้อยบาทครับนี่ครับฝังตะกรุดเงินแท้นะครับพี่เหรียญแท้นะครับนี่ อ่าอันนี้ก็นาคปกหลวงพ่อรวยนะครับนี่ ปีห้าแปดนะครับรุ่นรวยทันใจครับนิยมนิยมเลยครับอ่าเปิดที่ สองพันสองร้อย ครับองค์นี้ สวยจมูกเดิมแท้ครับ อืมมีอะไรให้พี่ๆสนใจอีกนะนี่ ผมก็ไม่รู้จะอะไรครับนี่ เหรียญนี้อ่า เหรียญกฐินหกหนึ่งครับผิวออกลุ้งนะครับนี่ นี่ครับผมสวยๆเลยครับต่อโค้ดรอเรือที่ตรงนี้นะครับ เหรียญนี้ก็เปิดที่สองร้อยบาทรวมจัดส่งนะครับ นี่ครับผม นี่อ่า พี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมก็จะเปิดอ่านี่ ไตรมาสเก้าสามพี่ๆท่านก็อาจจะเห็นกันในคลิปนะครับรีวิวกันไปแล้วนี่ เหรียญนี้ผมเปิดที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับพี่ๆทุกท่านครับแท้ทันหลวงพ่อรวยนะครับปีห้าเจ็ดนะครับนี่ครับ เนื้อกระไหลทอง นะครับเนื้อทองทิพย์นะครับโอ้โหสวยๆเลยครับเหรียญนี้ บอกเลย พี่ท่านสนใจก็ติดต่อสอบถามอ่ะ อาทิเด็ดเลยครับนี่อ่ะรวยทันใจครับ นิยม สุดๆนี่ กล่องเดิมซีลเดิม นี่ครับผมรวยทันใจปีห้าแปดครับนี่เป็นเหรียญก็อยู่ในชุดนี้ครับอยู่ในคู่กันนะครับนี่แต่แต่เหรียญนี้จะเป็น เนื้อ กรรมการครับเป็นชุดกรรมการชุดแยกจากชุดกรรมการมานะครับนี่ เหรียญนี้เปิดที่ ห้าพัน นะครับพี่ๆทุกท่านครับผมอ่า ห้าพัน บาทนะครับนี่รวยทันใจลงยานะครับชุดกรรมการนี่ อ่าพี่ๆอ่า มีอีกเหรียญหนึ่งครับพี่ๆในสนใจก็ เปิดหมดนะครับช่วงนี้ นี่ครับอันนี้เลี่ยมทองแท้นะครับนี่ นี่ครับผมเป็นเหรียญรวยชนะจนหกสองครับนี่ เนื้อกะไหลทองลงยาแดงนะครับนี่เลี่ยมกรอบทอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่ๆทุกท่านครับผมนี่ นี่ฝังเพชรด้วยนะครับนี่ครับนี่ทองแปดสิบจริงๆนะครับ นี่ครับผม เลขสามหลักสวยๆนะครับนี่เดิมๆถ้าเหรียญเนี้ยก็มี มีรีวิวกันแล้วอ่าพี่ทุกท่านก็กลับมาดูคลิปย้อนหลังกันได้ครับเหรียญนี้ผมเปิดที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมนี่ครับ แล้วก็เหรียญไหนดีนะผมก็ เปิดให้พี่ๆทุกท่าน มีมีเยอะครับพี่พี่ๆทุกท่านอ่าสมเด็จนี่ สมเด็จปีสี่สองสมเด็จเลื่อนยศนะครับฉลองสมณศักดิ์หลวงพ่อรวยนะครับนี่ครับ สมเด็จนี่มีผงตะไบมีติดทองนะครับแต่เหมือนเส้นผม เส้นเกศาหลวงพ่อรวยโดนถอนไปครับเหรียญนี้ผมเปิดที่ สองพัน เนี่ยไม่ใช่เหรียญครับองค์นี้ผมเปิดที่ สองพัน บาทนะครับแท้ทันนะครับสมเด็จองค์ใหญ่มากครับองค์นี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่จริงครับสมเด็จองค์นี้ผมบอกเลย นี่ อ่า หายากครับพี่สมเด็จรุ่นเนี่ยผมบอกเลยไม่ไม่ได้หากันง่ายๆหายากจริงครับสมเด็จนี่ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีมีเท่านี้นะครับพี่ๆทุกท่านครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องน้องด้วยนะครับเพื่อให้น้องได้ มี ประสบการณ์แล้วก็ขอให้พี่ๆทุกท่านปลอดภัยจากโควิดด้วยนะครับยังไงก็น้องๆก็น้องก็เป็นกำลังใจให้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับ โอเคครับผมยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ